น้องพิมพ์ ชาแนลนะครับ เริ่มปฏิบัติการแล้วนะฮะ FC เริ่มขายแล้วนะฮะ มาที่ตลาดนะนะครับ ตลาดทุ่งศรีนะ ตรงนี้ก็จะเป็นตลาดทุ่งศรีเมืองนะฮะ เราก็จะไปกันต่อนะครับผม เดินรอบวนแล้วนะครับ ขายไม่ได้สักถุงเลย <laughs> นะครับผม แล้วก็ได้สองถุงแล้วเนาะนะครับผม แต่ว่าเดินในรถเนี้ยไม่ได้เลยนะครับผม ไปข้างหน้าเลยนะครับผม คนก็เดินขวักไขว่ไปมานะครับ แต่ยังไม่ได้เหมือนกัน ไปแดง เราก็แวะทานข้าวกันที่นี่นะครับผม ก็ไม่รู้สถานที่ไหน แต่ว่าบรรยากาศดีๆ นะฮะ ก็พักเที่ยงเนาะ ก็จะมามีคนมารับประทานข้าวนะครับ ที่นี่กับข้าวก็เยอะแยะนะครับ ก็จะเป็นซุ้มๆ ไปนะครับ นี่เลย อยู่ครับผม บรรยากาศดีมากนะครับผม อ๋อ เป็นแพ ล่องแพนี้เนาะนะครับ นี่ อาหาร ร้านอาหารก็จะอยู่นี่เลยนะครับผม เราก็จะมาสั่งข้าวกันนะครับผม วันนี้แวะกินข้าวก่อนนะ เพิ่งจะได้เจ็ดถุงเองนะครับผม ก็ลุ้นกันนะวันนี้นะครับ จะขายหมดไหมนะฮะ โอเค เราไปสั่งข้าวกันนะครับผม ไปแล้วนะ แล้วก็จะช่วงบ่ายเนาะนะ พักกินข้าวเสร็จนะครับ ก็จะลุยต่อ ขายต่อ กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะ เขาบอกแล้วก็ไปแล้ว นี่นะฮะ ร้านนี้ก็หาตระเวนเร่ขายแล้วนะฮะ FC แต่มันไม่ได้ นี่ สองฟากฝั่งเลย อุดมไลติ้ง ไปแล้ว นะฮะ ศูนย์ เข้าไปในซอยนะฮะ FC เอา ยอดวันนี้นะฮะ ก็ได้ 16 นะครับ เฮ้ย นั่นวะ
ซ้ำซ้อน
16 ถุงนะครับผม วันนี้เนาะ พอขายของ นะวันนี้ก็16เนาะนะครับเต็มที่
320
320 บาทนะครับผมอาจจะเอาอีก70เศษนะครับผมเพราะว่ามัน70 บาทก็เศษแล้วนะ นะครับผมอาจจะเอาไปทานก็ได้นะ
เอาไปดื่มไม่ใช่ไปทาน
เอาไปดื่ม <laughs> นะครับผม นะ ตอนนี้เราติดไฟแดงอยู่แล้วครับผม
ทานไม่ได้บุญ
อันนี้สี่แยกอะไรเขาเรียกว่าสี่แยกยัง
สามเท้าไม่เห็นหมดพู
สามเท้านะ
นั่นนั่นนั่น
สามเท้านะครับสี่แยกสามเท้านะ รถค่อนข้างที่จะติดนะครับติดไฟแดง
รถจะชนเราไหมฮะ
รถพ่วงมาอย่างนี้เลยนะครับผม แดดร้อนมากวันนี้ก็ได้16ถุงนะครับ37
เท่าเดิม
ถุงนะครับเพราะว่าผมจะเอาอีกถุงอีกที่มันเศษเนาะนะครับผมไปดื่มนะอยู่ในห้องหมดแล้วแหละนะครับผม
ผมจะจ่ายนะครับ
อ่ะ
70 บาท
ใช่70 บาทผมจะจ่าย นะ นี่นะฮะเจอกันนะครับที่ ศูนย์ดีไลท์นะครับผมประมาณนี้นะฮะ